ครับ วันนี้มาติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์ที่ หนำแดงนะครับ ตำบล บางแก้ว อำเภอ บางพลีนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 6 ใบพัด แผงโซลาร์เซลล์ก็ตั้งอยู่กลางบ่อ บ้านนี้เป็นบ้านสวนนะครับ ก็ ทำ แนวปลูกพืชผักกินเองด้วยนะครับ ฮะก็เลยต้องการเพิ่มออกซิเจนให้กับ แหล่งน้ำให้กับปลาให้กับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำนะครับ เป็นรุ่น 6 ใบพัดนะครับ ครับนี่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ครับ กังหันตีน้ำพลังงานทดแทนนะครับ ค่าไฟ0 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับเรายินดีให้บริการครับผม ฮะแผงโซลาร์เซลล์อยู่นี้นะครับ